ครับมีอะไร
มาทางนี้หน่อย
มาแล้วครับ
จะจ้างไปส่ง
ที่ไหนครับ
ตลาดสำเพ็งซะหน่อย
ให้เลยครับ
เท่าไหร่
อีอาครับ
เท่าไหร่นะ
อีอาครับ
กูก็ยืนขมิบแล้วนะเนี่ย
อีอาอ่านครับ
อ๋อ45 บาท
ถูกต้องครับ
กูก็ฟังไปเยอะมันพูดอะไรวะ45โอ้โหตลาดสำเพ็งแค่นี้ทำไมแพงจากเราลดหน่อยไม่ได้ยังไงนะสัก40 5 บาทมึงยังจะเอาอีก40ไม่ได้หรือไง
เลี้ยงลูกหลายคนครับเห็นได้
โอ้ลูกเยอะ
ครับ
อย่างนี้แล้วกัน ไม่ว่ากัน45ก็45บอกไว้ก่อนนะถ้าขับดีขี่ดีเดี๋ยวฉันให้ติป100 เลย
อุ้ยออกบุญมากครับอนไลอนดีเอ็ดอีใหญ่
เศรษฐีใหญ่
ผมพูดไม่อาครับ
อ้าวเป็นอะไรทำไมถึงพูดไม่ชัด
หมูงี้ครับ
เป็นอะไรจมูกบี้อ่ะ
อุ้ยวันเมื่อคืนเนี่ยถามแหมครับ
โอ้โหไปโดนอะไรงับมาวะเนี่ย ติปดีขี่ดีได้แน่นอน100
ขึ้นเลยครับขึ้นดีๆนะครับ
กระเถิบมาเลยเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว
ขึ้นดีๆนะเดี๋ยวหมอแต่แหก
บอกจะแอบ
พูดไม่อัพ
แล้วมึงก็สรรหาอยากจะพูดจังเลยเบาๆพูดมากก็ได้สักเรื่องหนึ่งก็ได้
ครับขอบคุณครับคุณนายมีเอ็ดอีใหญ่
กูก็ปกปิดไว้เหมือนกันนะเนี่ยมึงจะมาพูดโฆษณาทำไมอ้าวขึ้นแล้วนะหนึ่งสองสาม
ว้าวแม่แล้ว ขออ้อยครับ
กล่องไม่มีกล่อง ขี่ดีขี่ดีนะ ไปเล่นไพ่ค่ะ
กล่องทิ้งว้า
ไปด้วยกันไหมคะ
ว
บอกไว้ก่อนฉันเป็นคนขวัญอ่อนรถมันเยอะค่อยๆขี่นะรู้ไหม
ตามไปดูครับว่าชีวิตใหม่ของน้ำค้าง บั้นปลาย ชะตาของเธอจะเป็นเช่นไร นี่แหละครับเสน่ห์บางกอกเดี๋ยวมีอะไรดีๆให้ดูครับจะไปไหนแปลก
เดี๋ยวสักครู่เจอน้ำค้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
ออก
ตอนนี้ครับ ปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย สายสืบหรือเปล่าเนี่ยใส่ชุดดำด้วย ใครอะ
เขาว่ากรุงเทพเนี่ยกว้างกว้าง พอมาจริงๆจังๆทำไมแคบจัง
ก็จะไม่แคปยังไงแล้วก็ดูทำไปใส่แว่นมาสิ ไปเอาแว่นใครมาใส่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่แว่นตากูหรอก
เอ้าแว่นอะไร
แว่นยาย
โอ้โห เลนส์ใสจัง
ไอ้ชิบหาย
เอาไม่มีเลนส์
เห็นรูเป็นแย่ไอ้หน้ารูเหี้ย เดี๋ยวก็รถวิ่งเลนเดียวหรอก
เลนถนนไม่ใช่
เอากี่ครั้งนี่วะน่ะ
น้ำค้าง
กูนึกว่าลงสีไฟเคลื่อนที่
ลงสีไฟอ่ะ
ไอ้ค้างมึงจับดูดีๆ
เหรอ
เรามันติดคนหรือติดไฟแดงกันแน่ โอ้โหไม่คุณไม่ลุนช่องโอ้ยโอ้ยตัวป้อมเลยเนาะ ร้อนไปทั้งตัวแล้วมันเล่นควันอีก ไอ้ค้างเนี่ย
ไม่
ไม่เหมือนระนาดเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่เคยคายควันเลยมันดูดเลยว่า ควันไม่เคยมี
บุหรี่เหรอ แกพูดหรือควันอะไร
ดูอีกครั้ง ดูอีกครั้งกูว่าอีกครั้งแน่นอนเลย
ทำไม
มันจะจำเราได้ไหมแต่เราจำมันได้แล้วละไอ้ขุนอย่าไปใกล้ๆกูไม่ไปใกล้หรอก
นั่นสิ ทำไมไม่ไปใกล้
หายจะมาไหม้ของกูเขาว่าสิเนี่ย ฟูฟอดอยู่เนี่ย มาไหม้หมดเลยกูกะทิจังไรไปเลย
อ่ะไม่อะไรหรอก
ถาม
ใช่ไหม
จะบังคับเอาเราออกมาก็ลูกเอาออกมาไว้ของหมากไก่ เดี๋ยวมันก็ลืม มาเอามาไว้
อ้าวเสร็จกูเซ่ยังอยู่เยอะ
อ้าวเก็บทำไมเราไปซื้อใหม่สิเอ้า โอ้โห หมดกระปุกก็มั่งแป้งเนี่ย
สายฝนด้วย ก้นเย็นว่า
เย็นเลย เย็นถึงไหน เย็นไปถึงก้นเลย
ถึงพบเธอก็เป็นดวงใจ
อายเขา
อายทำไมเขาก็ดูดกันทั้งวัด
กระดากมั้งไหม
กูไม่เคยกระดากกูไม่เคยกระอายใคร มึงอายเขาไง
เอ้า
ขออภัยครับลูกอายซะและพ่อดูดบุหรี่จำเป็นต้องแอบดูดซะเลย สายฝนก็ไม่ใช่ทำไมก้นเย็นแม่ป่วยเลยพักเลย
น้ำค้างอย่าหนีฟังพี่สักหน่อยบอกข่าวไม่คล้อยเป็นใคร ฟังพี่จะเล่าบอกข่าวร้าย มาฟังปราศัย ให้สิ้น แม้แต่น้ำก็ ยังออกกลิ่น กระทั่งน้ำกินยังปล่อย พระคุณแม่นั่นนะมีค่าไม่น้อยคงจะไม่กลอยไหลกลิ่น อย่าไปหลงน้ำกาจนเกินความต้องการลืมน้ำนมแม่กลั่นให้กินกลับสู่บ้านคุณ มาขอแม่ไม่สบาย
นั่นด้วยชิบหาย เวลาเล่นก็ไม่ดูเขา ก็ก้นบุหรี่นั่นนะขวัญของมงนั่นนะมึงไม่เห็นหรือไงแลจง ออกมาเซอร์ยิ่งเปลี่ยนยิ่งเซอร์อย่าเปลี่ยนไอ้ตัวเก่ามาเล่นทำไม หายไม่หมดแล้วมั้ง
ทิ้งซะ
เวรกรรม
เออ
อ่ะ ที่กูไม่น่าจะเปลี่ยน อดตายอยาก กูเห็นกูจำใจไม่ได้ลูกน้องต้นตีนอะไรเก็บ เล่นบ้าๆเครียดว่ะ กูเห็นลูกน้องกูทำอย่างเงี้ยกูเครียด
เครียดแล้วทำไง
ด้วยความเครียดมันจะเป่ายานัดนะเอ้ยเป่ายานัดอึดอัดสมองบอกดนตรีและนาฏและคอรั่ว อ่ะเล่นไป แจ้งก็เล่นได้เริ่มโปร่งแล้วสมองกู
จะเป่ายาที่ต้องลีลาให้ร้อง
ฟังคำไม่คน
เอ๊ะ ยานัดหรือแก๊สน้ำตาวะเนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งอะไร เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูเปลี่ยนอีก
พอแล้ว
เปลี่ยนกูเล่นกูตรงนั้น
ฟังคำไม่คนให้คุณคล่อง
อย่ามาห้าม
แก่ผ้าดีกว่ามั้ง
กูเล่นได้เดี๋ยวไม่สนใจครับ
ได้อะไรกัน
กูเปลี่ยนชุดกูอีก
เปลี่ยนทำไมกัน
กูไม่ได้
เอาแล้วจะไปไหนไม่เล่นกันเนี่ย
ไอ้ลูกว่า
ไปพ่อใหญ่ไปไหนอ่ะ
ฟังคำไม่คุณให้คุณคงนึกอายพี่น้องแถวนี้ บอกเลยแม่ ก็ไม่มี
อ้าว
มึงจงกลับที่คืนผิด
ไปพูดอย่างนี้เลยนะคะ
มาโฆษณาเรื่องค่าน้ำนมน้ำค้างตาคมไม่แก่เฮ้ยฟังหน่อยนะไอ้ที่แน่กูไม่มีแม่ขอ มินใครจะเป็นจะตายอย่างไรก็ตามมึงอย่ามาถามมาทักขอไอ้ควายในปมจง ฟังแล้วกระดับดิบดินยืนเท้าเอวด่างหัว ดอกถอยไปในงอดำดิน
ไป
เอ๊ะไอ้นี่มึงพูดไปแล้วล่ะ
น้ำค้างกลับมาพูดแล้วเร็ว โอ๊ย น้ำค้าง ทำไมพูดอย่างนี้ บอก